สวัสดีครับ นี่มาพอเครื่อง ดีแม็ก ปีไหนก่อสร้าง ปีไหนก่อน08ครับ 4JK1 ครับผม ผู้ใดสนใจกำลังหา มาเบิ่งเลยครับ ที่อู่ปีดาปลวกแดงเบอร์โทรมีอยู่ครับผม พร้อมครับผม ครบสุด ผู้ใดกำลังหาอยู่ เดี๋ยวจะให้เบิ่งสัดๆก่อน นี่ครับผม สภาพยังกิ๊กอยู่ครับ 4JK1 ครับผม เป็นเครื่องดีแม็ก2008ฮะ 2005สำหรับราคาเท่าไรกะโทรมาถามซาบนเอาด้วยครับ สภาพพร้อมใช้งานครับผม ยกไปใส่ เลย อันนี้กล้องครับผม หรือว่าสนใจอะไร ก็มีนะครับ เกียร์พร้อมเครื่องก็มีครับทั้งหมด สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้นะครับ สวัสดีครับผม